วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2532 หรือวันนี้เมื่อ 32 ปีที่แล้ว ตรงกับวันอังคาร วันนี้เป็นวันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมารับสมณพราหมณ์ ไปทำการสอบสวนที่โรงเรียนพลตำรวจนครบาลบางเขน กรุงเทพมหานคร โดยในช่วงบ่าย พลตำรวจตรีวิโรจน์เปาอิน นำคณะตำรวจพร้อมกับรถโดยสาร2คัน และเป็นรถเมล์สีเขียวแบบมินิบัสอีก1คัน มารับสมณะและสิกขมาศไปสอบสวนที่โรงเรียนพลตำรวจนครบาลบางเขน ชาวอโศกเราได้เตรียมโต๊ะเก้าอี้ต้อนรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ใต้อาคารพุทธสถานสันติอโศก เรือนไทยเก่า และได้เจรจากับตัวแทนของสมณะและสิกขมาศโดยมีสมณะสิกขมาศมานั่งกันอยู่เต็มศาลาฟังการเจรจา อีกทั้งยังมีผู้สื่อข่าวมาทำข่าวกันเป็นจำนวนมาก สมณพราหมณ์จำนวน 26 รูป ที่บวชมาจากมหาเถรสมาคม ถูกสอบสวนก่อนที่โรงเรียนพลตำรวจนครบาลบางเขน และได้รับการปล่อยตัวกลับพุทธสถานสันติอโศกราว 5 ทุ่มกว่า โดยมีพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ได้เดินทางไปให้กำลังใจหมู่สมณะและสิกขมาศจนกระทั่งหมู่สมณะทั้ง 26 รูปได้ถูกปล่อยตัว จึงได้ร่วมเดินทางกลับพุทธสถานสันติอโศก
คนดี คนยามฟ้าไม่ยามไม่เคยประนามว่าชั่ว คนดุ คนกลัว ฟ้าไม่กลัวยืนหยัดความเป็นฟ้าจริง